มาตรการเยียวยานะคะ ก็จะได้รับเงินเดือนละ 5,000 บาทติดต่อกันเป็นเวลา 3 เดือน ได้รับเงินเมื่อไหร่นะคะ เร็วสุด 7 วันทำการนะคะ หลังจากลงทะเบียนแต่ว่า สวัสดีค่ะทุกคนคะโบสะใภ้ไอซ์แลนด์ by โบค่ะ วันนี้นะคะ เราทุกคนก็คงจะหนีไม่พ้นนะคะ จากผลกระทบที่เราได้รับจากโควิด-19 นะคะ ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบไปทุกหย่อมหญ้าบนโลกใบนี้จริงๆนะคะสำหรับที่เมืองไทยของเราก็มีมาตรการเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 เนี่ยสำหรับมาตรการเยียวยานะคะ ก็จะได้รับเงินเดือนละ 5,000 บาทติดต่อกันเป็นเวลา 3 เดือนนะคะ ซึ่งทุกคนสามารถที่จะลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการนี้ได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2563 ซึ่งก็คือวันนี้นะคะ ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไป สามารถลงทะเบียนได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ตอนนี้หลายๆคนก็คงจะมีคำถามแล้วใช่ไหมคะว่าใครบ้างที่จะสามารถได้รับการเยียวยาตรงนี้นะคะสำหรับมาตรการเยียวยา 5,000 บาท ก็จะสามารถช่วยแรงงานลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว แล้วก็ผู้ที่มีอาชีพอิสระนะคนทำงานที่เดือดร้อนจากโควิด-19 นะคะ อย่างเช่น ถูกเลิกจ้าง โดนลดเวลาในการทำงาน ส่งผลกระทบต่อรายได้ โดนลดเงินเดือน หรือว่าสถานประกอบการถูกปิดนะคะ ต่อไปค่ะ ก็คงจะมีคำถามมาอีกแล้วใช่ไหมคะ ก็คือเราจะไปรับเงินได้จากทางไหนนะคะสำหรับมาตรการเยียวยา 5,000 บาทเนี่ยนะคะ เราไม่ต้องไปเปิดบัญชีใหม่ค่ะ คือสามารถใช้บัญชีที่เรามีอยู่แล้วนะคะ เพื่อที่จะรับเงินได้นะคะ โดยที่ว่าบัญชีที่เรามีอยู่แล้วของทุกธนาคารนะคะ สามารถรับเงินได้ทุกบัญชีเลย แล้วเราจะเตรียมตัวลงทะเบียนกันได้อย่างไรนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่ทุกคนต้องมีนั่นก็คือบัตรประชาชนค่ะ และอย่างต่อไปนะคะ เบอร์โทรที่ติดต่อได้นะคะ 3 ค่ะ คิดไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าจะรับโอนเงินทางไหน ระหว่างบัญชีธนาคาร ซึ่งเป็นธนาคารอะไรก็ได้ แต่ชื่อนามสกุลต้องตรงกันกับผู้ที่ขอรับเงินการเยียวยาตามมาตรการนี้นะคะ หรือว่าจะสามารถรับทางพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนก็ได้ ต่อไปค่ะ อย่างที่ 4 ก็คือข้อมูลของที่ทำงานนะคะ อย่างที่ 5 ก็คือผลกระทบที่ได้รับจากโควิด-19 ต่อไปค่ะ ตรงนี้คือไฮไลท์เลยนะคะ ได้รับเงินเมื่อไหร่นะคะ เขาก็บอกว่าเร็วสุด 7 วันทำการนะคะ หลังจากลงทะเบียน แต่ว่าข้อมูลต้องถูกต้องและคุณสมบัติต้องครบถ้วนนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าได้รับเงินนะคะ ก็จะได้รับเงิน เป็นระยะเวลา 3 เดือนค่ะ ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2563 โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็ได้ทราบไปแล้วนะคะ ว่าใครบ้างที่จะสามารถขอรับการเยียวยาโควิด-19 นี้ได้บ้างแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในการลงทะเบียนนั้นเราจะไปลงทะเบียนได้ที่ไหนนะคะสำหรับการลงทะเบียนนะคะ ก็ลงทะเบียนที่ www.raomaithingan.com นะคะ ทุกขั้นตอนต้องกรอกอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เปิดหน้าเว็บขึ้นมาค่ะทุกคน มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หน้านี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นก็คลิกคำว่าลงทะเบียนมาตรการชดเชยรายได้ คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาอ่านตรงนี้นิดนึงนะคะ เป็นข้อตกลงยินยอมให้กระทรวงการคลังหรือผู้จัดทำระบบในกระทรวงการคลังจัดเก็บประมวลผล แล้วก็เปิดเผยข้อมูลบุคคลเพื่อผลประโยชน์นะคะ โอเค อันนี้เราก็อ่าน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 นะคะ อ่านแล้วก็มาคลิกตรงนี้ค่ะ ตกลงและยอมรับเงื่อนไขนะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้เลยค่ะ เป็นข้อมูลของผู้ลงทะเบียนนะคะ ให้พิมพ์ชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดที่ตรงตามบัตรประชาชนนะคะ สำหรับใครที่ไม่ทราบเดือนเกิดหรือว่าไม่ทราบวันเกิดก็สามารถคลิกได้ไปเลยนะคะ ซึ่งบางคนบัตรประชาชนก็ไม่มีวันเดือนปีเกิด มีแต่ปีเกิดแต่ไม่มีวันกับ ไม่มีวันที่กับเดือนนะคะ ต่อไปค่ะ หมายเลขประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็ เลื่อนลงมาค่ะ รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนค่ะทุกคน ซึ่งมันก็จะมีตรงข้างล่างเนี้ยแหละนะคะ ดูตรงที่เขาวงสีแดงไว้ ต่อไปจะเป็น รายได้ต่อเดือนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีสำหรับใครนะคะที่ได้ไม่เกิน 3,000 หรือว่า 3,000 5,000 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลือกไปนะคะ แล้วก็ใส่ไปค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็หมายเลขมือถือคนใกล้ชิด จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ อีเมลถ้ามีก็ใส่ ไลน์ถ้ามีก็ใส่ไปค่ะ ช่องทางที่ท่านจะประสงค์รับเงินนะคะสำหรับใครที่ต้องการรับเงินผ่านทางธนาคาร ผ่านทางบัญชีของเรานะคะ ก็กดเข้าไปเลยค่ะ รับเงินผ่านทางบัญชีของท่านเท่านั้นนะคะ ก็ใส่ชื่อ ธนาคารนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ใส่เลขที่บัญชีของเราค่ะ ตรงนี้ก็กรอกไปเลยค่ะ บ้านเลขที่นะคะ หมู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็หมู่บ้านอะไรนะคะ แล้วก็มาใส่รหัสไปรษณีย์ตรงนี้ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะคะว่าอยู่เขตอะไรตำบลอะไรนะคะ ต่อไปตรงนี้นะคะที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน แต่ว่าสำหรับใครที่อยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้างบนก็ควรที่จะใส่เป็นที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้นะคะ แล้วก็ข้างล่างก็ใส่ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะคะสำหรับใครที่อยู่ตามทะเบียนบ้านอยู่แล้วนะคะ ก็ติ๊กตรงนี้เลยค่ะ เหมือนที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้นะคะ ง่ายมากๆเลยทุกคน แล้วก็ต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เราก็มาใส่ รหัสไปไม่ต้องใส่อะไรเลยนะคะ เลือกที่ดำเนินการต่อค่ะ หลังสำหรับการเลือกที่ดำเนินการต่อเนี่ยนะคะ ทุกคนมันก็จะเพิ่มขึ้นมาให้เราเลือกอาชีพของเรานะคะ แล้วก็ผลกระทบที่เราได้รับจากโควิดนะคะโควิด-19 นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็คลิกยอมรับค่ะ แล้วก็กด ดำเนินการเพียงแค่นี้นะคะทุกคน แล้วหลังจากนั้นเราก็รอให้รหัสมานะคะ หลังจากที่เราได้รหัสมาแล้วนะคะ ทุกคนก็ให้เราใส่รหัสลงไปค่ะ และหลังจากนั้นก็ มันจะเด้งเป็นข้อความแบบนี้ขึ้นมานะคะ สำหรับคนที่ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็ให้เรารอค่ะ เรารอระหว่างที่เขาดำเนินการเนาะก็แสดงว่าเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครที่มันขึ้นมาว่าข้อมูลไม่ครบหรือว่ากรอกข้อมูลไม่ถูกต้องนะคะ ให้เรา เลือกที่จะคลิกให้เราคลิกต่อไปอีกหนึ่งรอบนะคะ หรือว่าคลิก2รอบ3รอบนะคะ เพราะว่าคนก็ลงทะเบียนเยอะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ รวมเราด้วยมันก็จะเยอะทำให้ระบบมันช้านะคะ เราก็ลองส่งใหม่ส่งใหม่ส่งใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ บางคนก็ทำ2-3ครั้ง บางคนทำครั้งเดียวก็ได้เลย บางคนก็ 3-4 ครั้งนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้ความรู้กันไปแล้วนะคะสำหรับใครที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 นะคะ ก็อย่าลืมที่จะมาลงทะเบียนเพื่อที่จะขอรับเงินเยียวยานะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้แล้วก็คิดว่ามีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องสะใภ้ไอซ์แลนด์ by โบด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะว่าคลิปต่อไปโบจะทำอะไรค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ